บิ๊กเซอร์ไพรส์สุดๆ เป็นเหมือนงานประจำปีของทุกปีสำหรับพระเอกหนุ่มยิ้มหวานดีกรีศิลปินเดี่ยวสุดฮอตอย่างกลัฟ คณาวุฒิไตรพิพัฒนพงศ์ ที่แฟนมีตประจำปีนี้ฉีกทุกกฎที่เคยจัดมาเพื่อสร้างความ enjoy สนุกรื่นเริง เป็นการมอบความสุขกลับคืนให้กับเหล่าด้อมพี่ลูกบอล ชื่อด้อม กับงานแฟนมีตติ้งที่จะจัดในช่วงไทม์ไลน์เดือนเกิดของเจ้าตัวต่อเนื่องมาทุกปี วันเกิด สี่ ธันวาคม อ่านข่าวต่อ กลัฟ คณาวุฒิอยากให้ทุกคนมาปล่อยจอยในวันเกิดเผยปีนี้เป็นธีมฮิปฮอปปาร์ตี้สำหรับปีนี้มาภายใต้คอนเซปต์งาน Lost in Gulf Space Show Day ท่ามกลางบรรยากาศที่สุดครึกครื้น และเป็นกันเองของหนุ่มกลัฟเรียกว่า เต็มอิ่มครบรสทุกอารมณ์กันเลยทีเดียวทั้งรอยยิ้มเสียงกรี๊ดความสนุกความฟิน พร้อมแฟนคลับจากทั่วทุกมุมโลกร่วมส่งของขวัญมาเซอร์ไพรส์อย่างอลังการเช่นทุกปีให้กับหนุ่มกลัฟ โดยงานแฟนมีตปีนี้หนุ่มกลัฟขอชวนแฟนคลับทุกๆ คนมาปล่อยใจจอยสนุกสนาน และตื่นตาไปกับรูปแบบคอนเสิร์ตธีมปาร์ตี้เอาใจสายเต้นสายฮิปฮอป เพราะทั้งแขกรับเชิญสุดพิเศษที่ขนกองทัพมาร่วมสร้างสีสันอย่างที่ทำให้ทุกคนฟินจนใจฟูไปทุกสเต็ป โดยมีทั้งแฟนคลับไทยและ inter fan ของหนุ่มกลัฟที่มาร่วมงานสูงถึง สองพัน คนความสนุกงานนี้ ได้พิธีกรมากความสามารถอย่างพิธีกรอารมณ์ดีเจนนี่ปานัน และนภัสณัฐนนท์รันความสนุกความมันตลอดเวลาไฮไลท์เด็ดอยู่ที่special guest ที่หนุ่มกลัฟชวนเพื่อนๆสุดซี้อย่าง
ใบ
วชิรวิทย์ ไมกี้ปณิธาน สมิธพาดวิทย์คู่จิ้นแซฟฟิกมาแรงหลิง ออมนักร้องสาวไอดอลสุดฮอตเนเน่พรณพันธ์แรปเปอร์หนุ่มเสียงดีเลซิล็อกซี เค หก วาย เจรัน และที่ขาดไม่ได้แรปเปอร์รุ่นใหญ่และโปรดิวเซอร์พี่ชายที่รักอย่างพี่กอล์ฟเอฟิโรเรียกได้ว่าหนุ่มกลัฟทำถึงขนแขกรับเชิญคนสำคัญมาเซอร์ไพรส์พี่ๆลูกบอลแบบจัดหนักกรี๊ดจนฮอนสะเทือน โดยหนุ่มกลัฟเผยความรู้สึกในปีนี้ว่า โย่และนี้คือเสียงของเด็กกลัฟสนุกและตื่นเต้นมากๆเป็นอีกปีที่ประทับใจกับงานแฟนมีตที่จัดขึ้นปีนี้ก็มีปรึกษากัน และทำการบ้านหนักว่าปีที่ผ่านมาว่าคอนเซปต์รูปแบบโชว์จะจัดแนวไหนให้พิเศษมากก็มีภาพที่อยากให้ออกมาเป็นสไตล์ของผม และทำให้ทุกคนที่มางานมีส่วนร่วม ตั้งแต่ต้นจนจบเลยสรุปออกมาเป็นแนวเพลงที่ผมถนัด และอยากให้ทุกคนที่มาได้ enjoy ลุกขึ้นเต้นไปตามจังหวะเพลงที่เลือกมาโชว์กับธีมปาร์ตี้สายตืดๆฮิปฮอปกันหน่อย อยากให้ทุกคนที่มาร่วมงานสนุกกันไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะเดือนนี้ก็ถือเป็นเดือนช่วงพักผ่อนให้คิดภาพว่าผมได้พาทุกคนมาเที่ยวมาเต้นได้มา relax ปล่อยใจ joy ๆทั้งกิจกรรมต่างๆโชว์ รวมถึงแขกพิเศษที่มาร่วมสร้างสีสันในวันนี้อยากให้ทุกคน save moment ความสุขความสนุกให้เต็มที่เสมือนเป็นการชาร์จแบตเติมพลังกันครับ ถือเป็นสิ่งที่ผมมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ที่จะมาถึงกับช่วงเวลาดีๆ ที่เราทุกคนมาอยู่ด้วยกันเช่นทุกปีครับ